แหมสวยมากงดงาม สำรวจหน่อยนะทรัพย์สมบัติพัสถานในชีวิตมึงยังเหลือครบอยู่เปล่ากูว่าปล้นหมดไม่เหลือแล้วมั้ง เศษตังในกระปุกมึงอะแคะดูด้วย กระปุกครึ่งหนึ่งของมึงที่ไม่เต็มอะลองดูหน่อยทุกวันนี้ยังเหลืออยู่ไหม ไม่ใช่โดนปล้นไปหมดแล้วเหรอแหมอยากโดนโจรปล้นใจ หันดูในรอบห้องมึงสิเหลืออะไรบ้าง นอกจากผมบนหัวกระบาลมึงเนี่ยยังเหลือไหม หัวกระบาลกูนี่ไม่เหลือผมแล้วมึงระวังนะมันจะปล้นไม่ได้เหลือแม้แต่ผมเส้นเดียวบนหัวกระบาลมึงก็จะไม่เหลือนะ แต่ผมกูเนี่ยกูไม่ได้โดนปล้นนะหัวกูล้าน เดี๋ยวจะคิดว่ากูโดนปล้นมาไม่ใช่นะ กูก็ด่าจนลืมชาร์จแบตเลยเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย iPhone แบตจะหมด